อ่ามาถึงรอบแจ็คพอตแล้วนะครับใครเล่นก่อน น้องกูนะครับน้องฟูดยังไม่เล่นน้องฟูดใส่หัวไปข้างนอกก่อนนะครับ
แสบคอ แอบในห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอก
อยู่ข้างนอกก็ได้ยิน
ได้ยินนะครับ มียี่สิบวินาทีครับตอบห้าคำถาม นะฮะ
เอาไม่ใช่ได้หรอ
ตอบเลยปึ๊บข้อไหนนึกคำตอบไม่ได้ข้ามไปก่อนเดี๋ยวย้อนกลับมาถามใหม่
โอเคจะได้ปะวะ
เวลาจะเริ่มเดินเมื่อผมอ่านคำถามข้อแรกจบ พร้อม
มาเลยมาเลยมาเลย
ไหมครับ เริ่มนะฮะ ผักผลไม้อะไรมักนำมาใช้แกะสลัก
อันแตงกวาไม่ใช่ไม่ใช่
อาชีพใด ทำงานกับของมีคม
เออ ช่างเย็บผ้า
เด็กผู้หญิงมักแลดูโตเป็นผู้สาวเมื่ออายุเท่าไหร่
สิบสาม
สัตว์ชนิดใดมักใช้ลิ้นตลอด
ใช่สม สมเจ
เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกัน ผักผลไม้อะไรมักนำมาใช้แกะสลัก คุณตอบว่า แตงกวา ผลสำรวจบอกว่า เจ็ด อ่ะ ข้อสองครับอาชีพใดต้องทำงานกับของมีคม
กลัวใกล้ตัวมากเลย
คุณตอบว่า ช่างเย็บผ้า ผลสำรวจบอกว่า
เย้
เก้า ยังห่างไกลครับ เด็กผู้หญิงมักแลดูโตเป็นสาวเมื่ออายุเท่าไหร่คุณตอบว่า สิบสามปี ผลสำรวจบอกว่า แปด หนักใจมากครับตอนนี้คะแนนคุณปึ๊บเจ็ดแปดเก้า สัตว์ชนิดใดมักใช้ลิ้นตลอดเวลาชนกนันตอบมาว่า
สมเสร็จ
สมเสร็จแล้วถ้าสมไม่เสร็จอะ
สมไม่เสร็จก็ไม่เสร็จไง
โอเคผลสำรวจบอกว่า เจ็ด ศูนย์
ตัวอะไร
ข้อสุดท้ายไม่ได้ตอบก็ต้องศูนย์รวมคะแนนยี่สิบสี่ งานหนักอยู่ที่เพื่อนคุณแล้ว
พอดีฟู
ครับขอเชิญคนต่อไปครับคุณครับเมื่อกี้ ลูกปู่ทำไปได้ยี่สิบสี่คะแนนนะครับหนูต้องทำอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนนะครับเพื่อจะให้แจ็คพอตแตกไหวไหมครับ ไม่ไหว
ไหวเถอะ
ก็ต้องไหวครับ
ต้องไหว
ยังไม่ได้ครับ
สู้
อ่ะ ขอยี่สิบห้าวินาที ในการตอบคำถามห้าข้อ เวลาจะเริ่มเดินหลังจากที่พี่อ่านคำถามข้อแรกจบ ถ้าน้องฟูดตอบซ้ำกับเพื่อนจะมีเสียง นะครับพร้อมนะครับ
มา
ผักหรือผลไม้อะไรมักนำมาใช้แกะสลัก
ฟักทอง
อาชีพใดต้องทำงานกับของมีคม
ช่างไม้
เด็กผู้หญิงมักแลดูโตเป็นสาวเมื่ออายุเท่าไหร่
ช่างไม้เหรอสิบสี่
สัตว์ชนิดใดมักใช้ลิ้นตลอด
จิ้งจกคน
เครื่องปรุงอะไรมักซื้อเป็นขวด
น้ำปลา
ตอบมาแล้วครบห้าข้อร้อยเจ็ดสิบคะแนนคิดว่าถึงไหม
โอ้แน่นอนเลยทะลุร้อยไปเลย
ทะลุร้อยแต่ไม่ถึงสองร้อย มาดูกัน ผักผลไม้อะไรที่มักนำมาใช้แกะสลักน้องฟูดตอบว่า ฟักทอง
บล็อกโช
ผลสำรวจบอกว่า
ฟัก
ยี่ สิบสอง เป็นสี่สิบหกครับโอ้ยสองอันดับแรกนะอันนี้อยู่อันดับสองนะครับ
มีใครบอก
อันดับหนึ่งคือแตงโมอาชีพใดต้องทำงานกับของมีคมน้องฟูดตอบมาว่าช่างไม้
ลูกส้ม ตอบแตงกวา
โอ้ยัง
เออ
ช่างไม้ผลสำรวจบอกมาว่า เก้าครับ อันดับหนึ่งคือเชฟ อันดับสองคือพ่อค้าแม่ค้า
ก็บอกช่างทำกับข้าว
ต้องมีของมีคม
ช่างทำกับข้าว
ช่างทำกับข้าวไม่ไม่มี ช่างทำกับข้าวมันมีครับ ช่างทำกับข้าวเขาไม่เรียกครับเขาเรียกพ่อครัวแม่ครัวเชฟ
นั่นแหละ
ช่างทำกับข้าวไม่เคยได้ยินห้าสิบห้าแล้วนะ
อะไรเย่ๆ
ห่างไกลเหลือเกิน
ตามตาม
เย่
เด็กผู้หญิงมักแลดูโตเป็นสาวเมื่ออายุเท่าไหร่น้องฟูดตอบว่า สิบสี่ ผลสำรวจบอกว่า รวมเป็นหกสิบเอ็ด สองอันดับแรกครับ
เนี่ยแม่ก็แรงตั้งแต่สิบสามอ่ะ
สองอันดับแรกครับอันดับหนึ่งคือสิบห้าครับ
มีผัวตั้งแต่สิบสามอ่ะ
อันดับสองคือสิบแปดปีครับ
โอ้ยอีกปีหนึ่งก็เพิ่มไม่ได้เหรอ
สาม
ไม่ได้ครับ อ่ะข้อสี่ สัตว์ชนิดใดมักใช้ลิ้นตลอดเวลา
ท้องตั้งแต่สิบสี่เลยคลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องฟูดตอบมาว่า
ไปแล้วพี่
จิ้งจกผลสำรวจบอกว่า
นี่
ก็ยังเป็นหกสิบหก อันดับหนึ่งนะครับงูครับ อันดับสองคือสุนัขครับ
เห็นไหม
งูมันเอาไว้ทำอะไร
ข้อสุดท้ายครับ ขาดอีกอย่าไปนับคะแนนเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่คะแนน
เล่น อะไรเนี่ย
เหนื่อย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเราจะไม่ถามว่าแจ็คพอตแตกหรือไม่แตก
สอง
เราจะมาดูว่าจะได้เยอะขนาดไหน
สาม
มันคืออะไรอะคำถามต่อไป
ขาดอีกสามสิบสี่คะแนนถึงจะครบร้อยนะครับ
ยานอ่ะ
น้องฟุต
ใจแนะ
เครื่องปรุงที่ เครื่องปรุงอะไรที่มักซื้อเป็นขวดน้องฟุตตอบมาว่า
ใจแนะ เราอยากนี่ผมเก็บ
โอโออิชิ
น้ำปลา ผลสำรวจบอกว่า
เปิดตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ยร้อยพอดีเว้ย
แต่แจ็คพอตแตกที่สองร้อยนะครับ
ร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอพี่มา
อย่างต้องร้อยหนึ่ง
ไปกันเอง
ไม่ได้กันเองทำไมมองไม่เห็นต้องให้ช่างกันดิ
ลดหน่อยไม่ได้อะ
เป็นอันว่าแจ็คพอตไม่แตกนะครับ ไม่ต้องเสียใจเกมหน้าเจอกันใหม่
ให้ผมเล่นป่ะ
อุ้ยนี่
จบแล้ว
เอ๊
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกครับ
นั่งได้ดิ
อ่ะปิดรายการ
เย้
สำหรับวันนี้เกมสี่ต่อสี่
ใจ
ของเราก็ผ่านพ้นไปได้
ใจ
สี่อะไรพี่
ด้วยดี
นี่บ้างนะ
ผมเห็นมีห้า
มีบางอย่างติดขัดบ้างเล็กน้อย
ใจติดตัว เกลียดเลย
หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับความบันเทิงเพลิดเพลิน
โอ้ไม่มันเลยครับโอ้โหปิดเกลียดแล้ว
มึงคนเล่นไม่ใช่คนดูอ่ะ หวังว่าคงจะได้รับ
ไม่มัน
ความสนุกเพลิดเพลินกับเกมของเรานะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
มีทีมเล่นด้วยเหรอ
ถามเอา
วันนี้สวัสดีครับ เฮ้ยดูหัวหน้าเมื่อ
เป็นน้องกูนะ
นี่ครับ
ผิดพลาดแล้วนะครับเนี่ยหัวหน้าคนนี้เนี่ยผิดพลาดแล้วครับ
ยืนตรงนี้เหรอ
ทำไมหัวหน้าไม่ยืนตรงหน้าสุดอะหกสิบเจ็ดคะแนนจะเป็นของลังโจร
เออ
หกสิบเจ็ด
มีมีเริ่ม
แต่ถ้าไม่มี
เกมนี้มีเกมนี้มี
ก็ต้อง เชิญเข้าไป
ต้องมี
มีหรือไม่มีครับ
ไม่มี
กล้ามเนื้อ
ไม่มีไม่มี
กล้ามเนื้อ
ไม่มี มีก็
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเหรอ
เอามีเหรอ
มีด้วยเหรอวะ
เดี๋ยว
เออว่ามีนี่วะ
เดี๋ยว
มีครับ
มาแล้วม้วน
สามครับ
ครับ
It started when an alien device did what it did. It stuck itself up on his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten. Ben ten! So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien before your very eyes. He's slimy, freaky, fast and strong, he's every shape and size, he's Ben ten. Ben ten! Armed with powers, he's on the case, fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he makes them pay, 'cause he's the baddest kid to ever save the day. Ben ten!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  Armed with powers, he's on the case, fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he makes them pay, 'cause he's the baddest kid to ever save the day. Ben ten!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 